Audio Jungle.
มาดูข่าวที่น่าสนใจกับข่าวนี้ครับ วันนี้นะฮะวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนแล้วนะครับ คนไทยยอมนะฮะ ยอมเจาะยอม เอ่อจมนะฮะกองหนี้ กลับลำไม่คืนรถล้างหนี้ครับครับ เรื่องนี้นี่มี มาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ จนล่าสุดนี้ ข่าวเป็นตามนี้ครับ ลูกหนี้กลับลำครับ คืนรถนะฮะล้างหนี้ครับ หลังฟังเงื่อนไขครับ ไม่พ้นภาระหนี้ครับก้มหน้าเก็บรถเป็นหนี้ต่อไปครับ ส่งผล ยอดรถเข้าประมูล ลดลงครับ ด้านธปท.เข้าชี้แจงสว สินเชื่อฟื้นฟูฝืด ยอดอนุมัติเพียง สองหมื่น ล้านจากโครงการ หนึ่งแสนล้านบาทนะครับ ผู้ประกอบการร่วมพัก ทรัพย์ พักหนี้นะครับ สี่ราย วงเงิน เก้าร้อยสิบ ล้านบาทครับ ออมสิน โอดฮะ ปล่อยดอกต่ำ แต่นี่เสียอื้อฮะ คือเล่าความนิดนึงก่อนนะครับว่ามันมีกระบวนการมีโครงการนะครับ แล้วก็ แรกๆก็จะเป็นประมาณว่า ยังไงล่ะ ให้ สามารถเอารถ นะครับมา มาขายทอดตลาดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ หักลบกลบหนี้กันไปนะครับ ถ้ามูลค่าของสินทรัพย์นั้นสูงนะครับ คุณก็จะได้เงินคืนด้วยนะครับ มันเป็นเรื่องของ ภาวะช่วงนี้ที่ไม่สามารถหารายได้เกินรายจ่าย แล้วก็ ส่วนหนึ่งและโอ้โหเยอะมากนะฮะ ทั่วประเทศเลยที่มีปัญหาเรื่องของการผ่อนชำระค่างวดรถ มีปัญหาครับ ผ่อนค่างวดไม่ได้ เพราะมันเริ่มเริ่มจะตันแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีไหนมาแล้วล่ะนะครับ ปีแรกมาแล้วตอนนี้มันเข้าปีที่สาม จนสุดท้ายเนี่ย ก็มีนโยบายช่วยเข้ามาอีกนะครับว่าอ่ะไม่เป็นไรนะครับ เอ่อใครที่ต้องการใช้รถเพื่อทำมาหากินนะครับ เช่นใช้ค้าขายอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นว่า ยอมให้ชำระหนี้ลดลงบ้างหรืองดเว้นบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ยึดรถและให้รถนั้นน่ะ กลับไปใช้นะฮะกลับไปใช้เพื่อ เอ่อสร้างรายได้นะครับ แล้วก็มีกำลังส่งในภายหลังนะครับ จนล่าสุดมาอีกนะครับ เหมือนกับจะเป็น อะไรล่ะ เอ่อไม่ยึดรถนะครับ ไม่ยึดรถ ไม่ยึดรถนะครับ แต่ก็ จริงๆต้องยึดแล้วล่ะนะครับ แล้วก็ขายทอดตลาดแต่ไม่ยึดรถแล้วครับ แล้วก็ เอ่อชะลอหนี้ไว้นะฮะ และดอกด้วยนะ ก็ ส่วนข่าวเนี้ย เป็นแบบ คืนรถล้างหนี้นะครับ เพราะว่ากำลังส่งไม่พอ ซึ่งอาจจะเป็นในกรณีที่ ผ่อนมานาน และรถก็ใช้ ในเรื่องของ ความสะดวกนะ ความสะดวกสบายนะครับ ไม่ได้ใช้ค้าขายเท่าไหร่ก็ไม่ได้ทางตรงอะนะ ก็จะคืนไหมล่ะนะครับ สุดท้ายก็ยอมกัดฟันครับ ยอมกัดฟันขอ คือเสียดายรถนะฮะ ขายทิ้งก็ราคาตกอีกนะครับ ก็จึงขอกลับลำดีกว่าไม่คืนนะครับ ยังไงก็ทนทน คือเดือนไหนไม่มีจ่ายก็ไม่อยากจ่ายก็ไม่จ่ายนะฮะ สุดท้ายมันก็อยู่ที่ คุณจะอารมณ์อร่วยได้ไหม หรือว่าบางคนไม่มีกำลังที่จะจ่ายก็ขอเว้นไปสามเดือนหกเดือนได้ไหมแค่นั้นเองนะนะ ก็คนไม่มีก็ไม่อยากจ่ายนะฮะ เป็นตามนั้น แล้วก็ทางออกของเรื่องเนี้ย หลายๆธนาคารก็มีการกู้เนี่ย กลุ่มคนพวกเนี้ยก็มักจะไปกู้กัน กู้เอาอาจจะบอกว่าเอามาหมุนนะ เอามาเพื่อ การ ลงทุนนะฮะ แต่จริงๆก็ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับ ที่จะเป็นไปได้ แต่ขอให้ได้เงินมาก่อนนะฮะ อันนี้ผมแนะอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเองก็มีปัญหา แล้วก็ผมเพิ่งไปทำ เอ่อ อะไรล่ะ เพิ่งไปทำมาไม่กี่วันนี้ แล้วก็กำลังรออนุมัติอยู่นะฮะ คือผ่อนผันไปนะครับ ผ่อนผันก็ลดลงมาประหยัดอีกตั้งเป็นเกือบ สองพัน แล้วครับ จาก ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพันแปดร้อย อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย ไปไปมามา สี่พันหนึ่งร้อย อยู่ที่ หก เดือน แต่ว่า หาวิธีอื่นเพิ่ม สุดท้ายได้ว่า เอา จำนำเลยก็แล้วกัน จำนอง จำนำเลยก็แล้วกัน หรือขายทอดตลาดอะไรประมาณนี้ แนวๆนี้ สุดท้ายก็กลายเป็นว่า โอเค มีสิทธิ์ เพราะเหลือ เหลือแค่ สิบ กว่างวด สิบ สิบเจ็ด มั้งฮะ สิบห้า บ้าง สิบเจ็ด บ้าง ก็เอาเป็นว่า ให้พิจารณาการกู้เงินใหม่นะครับ แบบสมหวังนะครับ แบบสมหวัง ก็จะได้เงินมาเป็นแสนนะฮะ เงินมาเป็นแสน หักลบกบหนี้เก่าอีก สิบเจ็ด กว่างวดนั้นนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณเกือบ สามหมื่น และมันดีตรงที่ว่าผ่อนระยะยาว ก็ดอกเป็นจาก ศูนย์จุดสี่เก้า นะครับ เป็นระยะ ศูนย์จุดสี่เก้า คืออัตราหรือโฆษณาเนี่ยตามป้ายเนี่ยสำหรับคนที่เหลือไม่เกิน หก เดือนนะครับ งวดที่ไม่เกิน หก เดือน แต่ผมเกิน ดังนั้นจะอยู่ที่ดอกเบี้ยที่ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ แต่อย่างน้อยนะทุกเดือนเนี่ยก็ยัง safe safe ครับ จะตกอยู่ที่ เกือบ สี่พัน บาท เกือบ สี่พัน บาทยาวตลอดเลย ระยะเวลา สาม ปีนะครับ ถ้า สี่ ปีก็จะถูกกว่า เอ่อ ก็จะเกือบ ก็จะประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ประมาณนี้ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ แต่อันเนี้ยตีเป็น สี่พัน กันแล้วกันนะครับ ใช้คำนวณแบบ สาม ปีดูซิ ได้สตางค์เหลืออีกเกือบ สองหมื่น กว่า อีกเกือบ สามหมื่น นะครับ ก็เลยตัดสินใจนะฮะ แสดงหลักฐานต่างๆนะครับ ว่าทำการงานอะไร เอ่อ เคยมีเงินเดือนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีผู้ค้ำประกัน นะครับ ก็คือแม่ที่ กิน บำเหน็จบำนาญข้าราชการนะฮะบำนาญนะฮะข้าราชการ ก็ดูเหมือนน่าจะผ่านนะครับ ก็จะเป็นการช่วยเหลืออีกส่วนหนึ่งที่ผม เล่าประสบการณ์ให้ฟังแล้วก็แนะนำว่าตอนนี้ มี เงินด่วนนะเงินทันใจนะครับ ลองไป หาดูฮะมีหลายแหล่งนะครับ แล้วก็ดอกก็ถูกก็เอารถเนี้ยไปตึงดูนะฮะไปอะไรไปค้ำไปอะไรก็ว่ากันไป นะฮะ ก็จะช่วยได้ เพราะว่าธนาคารเนี่ยเป็นแบบกู้ก็จริง แต่ก็ดอกถูกถูก ศูนย์จุดสาม นะฮะแต่ว่า มัน ไม่ต้องใช้อะไรค้ำประกันอีกใช่ไหมแต่ก็ได้น้อยไง อันนี้มันเหมือนไว้กินไว้อยู่นะครับ แต่รถอะได้เยอะนะฮะ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะมีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้สถาบันการเงินอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองห้าหกสาม นะครับ หลักการระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งปรับโครงสร้างหนี้เดิมและการเพิ่มสภาพคล่องล่าสุดร่วมกับกรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรมสำนักงาน ศาลยุติธรรมนะครับสำนักงานคณะ กรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบและผู้ให้บริการทางการเงิน สิบสอง แห่งนะซึ่งมีส่วนแบ่งตลาดของธุรกิจเช่าซื้อรถรวมกันมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร่วมกันจัดงานมหกรรมไกล่เกลี่ยสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ออก ออกลายขึ้นนะฮะระหว่างวันที่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สี่หก เลยนะฮะเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้สามารถประกอบอาชีพหรือใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติโอเคอันนี้ดีผมว่าออกบูธเลยฮะ นะครับออกบูธตามห้างสรรพสินค้าหรือ อ ตามที่ควรจะนะประชาสัมพันธ์ ก็น่าจะออกทีวีด้วยนะออกข่าวด้วยเพราะว่ายังไม่ค่อย เอ่อเห็นส่วนนี้เยียวยานะเป็นเรื่องของการเยียวยาหรือการ ทำหนักให้เป็นเบาสักเท่าไหร่นะซึ่งเดี๋ยวข่าวก็คงจะออกมาเรื่อยๆ กรรมการผู้จัดการบริษัท ลิสซิ่งนะครับกสิกรไทยจำกัดเปิดเผยนะฮะฐานเศรษฐกิจว่ามีลูกหนี้ที่ติดต่อขอรับความช่วยเหลือประมาณวันละสองร้อยรายโดยที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นลูกหนี้ที่ติดต่อผ่านมหกรรมไกล่เกลี่ยสินเชื่อเช่าซื้อรถของธปท.ในช่วงเจ็ดวันแรกและในจำนวนนี้มีลูกหนี้ที่ขอคืนรถส่วนน้อยเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นหลังจากบริษัทได้อธิบายทำความเข้าใจในรายละเอียดเกี่ยวกับการคืนรถนะฮะ เช่นกรณีนำรถออกประมูลขายอาจทำให้เกิด ส่วนสูญเสียหรือมีส่วนขาดทุนซึ่งเมื่อมีการพูดคุยจนเข้าใจลูกหนี้เลือกจะเก็บรถไว้ครับและเลือกแนวทางพักชำระหนี้งวดนะฮะหรือลดค่างวดแทนนะครับ การที่ธปท.ออกมาตรการช่วยเหลือต่อเนื่องเป็นการประคองความช่วยเหลือลูกหนี้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและรอเศรษฐกิจกลับมาดีขึ้น หลักการควบคุมการระบาดนะหลังการควบคุมการระบาดโควิดได้นะฮะซึ่งบริษัทเองให้ความร่วมมือกับธปท.อย่างเต็มที่โดยพยายามจะแนะนำให้โปรแกรมช่วยเหลือของธปท.และพบว่าลูกค้าเปลี่ยนใจไม่คืนรถเพราะยังต้องการเก็บรถไว้ใช้นะครับ นายธีรชาติกล่าวนะครับการที่ลูกค้าคืนรถนอกจากไม่มีรถใช้แล้วแต่ยังต้องรับภาระส่วนต่างจาก ส่วนสูญเสียหรือขาดทุนนะครับหมายถึงว่าเอารถเนี่ยไปขายทิ้งแล้วเนี่ย มัน มันยังมันยังล้างหนี้ไม่หมดไงนะฮะเพราะการประมูลขายส่วนใหญ่จะเสียราคาครับแม้ว่าในทางปฏิบัติ Leasing กสิกรจะช่วยดูแลลูกค้ากรณีกรณีเกิดส่วนสูญเสียไม่เกิน ห้าหมื่น บาทค่าตามแนวทางมหกรรมอยู่แล้วนะฮะแต่การประมูลขายมักจะเสียราคาและอาจสูญเสียมากกว่า ห้าหมื่น บาทนะฮะ ดังนั้น ถ้าลูกค้าไม่ต้องการใช้รถแล้วบริษัทจะแนะนำให้ขายรถเองซึ่งน่าจะได้ราคาดีกว่าเพื่อนำเงินมาปิดชำระหนี้นะครับ นายอนุชาตินะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Apple Apple Auto อ่า Auction นะฮะ บริษัท จัดการประมูลรถยนต์กล่าวว่าปริมาณรถรอประมูลขายปีนี้ลดลงโดยภาพรวมทั้งระบบช่วงครึ่งปีลดอย่าง ลด อย่างราว สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปกติที่ที่เคยมีรถเข้ามา สามหมื่น คันต่อเดือนนะฮะเฉพาะในส่วนของ บริษัทมีรถยนต์ในพอร์ต รอประมูลขายต่อเดือนนะครับ ห้าพัน คันนะครับลดลงจากเดิม เจ็ดพัน คันครับ สาเหตุส่วนหนึ่งเพราะธปท.มีนโยบายให้สถาบันการเงินเน้นปรับโครงสร้างหนี้ช่วยลูกหนี้ขณะที่การปล่อยสินเชื่อใหม่จะคัดกรองลูกค้าที่มีคุณภาพมากขึ้นนะครับ นายสุขสันต์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทชโยกรุ๊ปนะครับกล่าวว่าชโยมีพอร์ตเช่าซื้อที่รับ ซื้อหนี้เข้ามาโดยจะมีหนี้เหลือ หลังขายและหนี้ที่มีรถยนต์อยู่ กรณีคืนรถยนต์บริษัทจะส่งรถยนต์เข้าศูนย์รับฝาก ของทางสหการประมูลนะครับซึ่ง มีระบบตรวจสอบประเมินราคาและคุณภาพรถไม่เกินหนึ่งเดือนจะทราบผลกรณีที่มีหนี้ส่วนขาดและดูเจตนาของลูกหนี้บางแห่งจะเรียกเก็บหนี้เหลือขายหรือหนี้ส่วนขาด ซึ่งขึ้นอยู่สภาพทรัพย์นะครับหากทรัพย์เกิดความเสียหายหรือลูกค้าไม่สุจริตบริษัทนั้นมีกติกาต้องเจรจากันแต่แนวทางคืนรถเป็นการเพิ่มโอกาสให้ลูกหนี้สามารถชำระหนี้หรือปิดบัญชีเช่นเดียวกับหนี้ประเภท บ้านที่อยู่อาศัยนะครับอย่างไรก็ตามก่อนหน้าธปท.มีมาตรการเพิ่มสภาพคล่องผู้ประกอบการผ่านมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูและโครงการพักทรัพย์เนี่ย พักหนี้รวม สามจุดห้า แสนล้านบาท ล่าสุดนาย เศรษฐพุทธนะฮะ ผู้ว่าการธปท.ชี้แจงต่อที่ประชุมสมาชิกวุฒิสภาว่าสินเชื่อฟื้นฟูมียอดคงค้างคืบหน้ากว่า สองหมื่น ล้านบาทลูกหนี้ แปดพันสองร้อยสิบแปด รายเฉลี่ย สองจุดห้า ล้านบาทต่อรายจากที่ตั้งเป้าปล่อยสินเชื่อ หนึ่งแสนล้านบาทภายในหกเดือนส่วนมาตรการพักทรัพย์พักหนี้มีผู้ประกอบการสี่ราย เข้าร่วม มูลค่าโอน สินทรัพย์ เก้าล้านเก้าร้อยสิบล้านบาทครับจากวงเงินโครงการ สองจุดห้า แสนล้านบาทครับ ทำไมผู้ประกอบการผู้ประกอบการสี่รายเข้าร่วมเหรอน้อยไปนะเนี่ย ส่วนกรณีผู้ประกอบการภัตตาคารไทยที่ต้องการผ่อนเกณฑ์นะครับ เพื่อให้เข้าถึงสินเชื่อ นายวิทัยรัตนกรนะครับ ผู้อำนวยการธนาคารออมสินกล่าวว่าสมาคมภัตตาคารไทยสามารถขอใช้สินเชื่อ เอส เอ็ม อี เกี่ยวกับภาคการท่องเที่ยววงเงินกู้ ห้าพัน ล้านบาท อนุมัติไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อราย อัตราดอกเบี้ย สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตีเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลากู้ ห้า ปีนะครับ โดยผ่อนเกณฑ์ให้ใช้บุคคลค้ำประกันได้ แต่ต้องเรียกว่าธนาคารออมสินยังต้องพิจารณาอนุมัติตามหลักเกณฑ์เพราะต้องบริหารความเสี่ยงด้วยนะฮะ แต่หากเทียบดอกเบี้ยในระบบเชื่อว่าธนาคารออมสินคิดดอกเบี้ยในอัตราต่ำที่สุดในระบบแล้ว ในหลักการเรายังต้องพิจารณาความสามารถในการผ่อนชำระภายใต้หลักเกณฑ์อยู่นะ เพราะหากเกิดเป็นหนี้ เอ็น พี แอล ขึ้นมาเราต้องกัดเรา เอ่อ ต้องการสำรองและรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นในแง่ของการให้ความช่วยเหลือสินเชื่อจึงต้องบริหารความเสี่ยงควบคู่เช่นกัน ยก เอ่อ ยกตัวอย่างตอนนี้นะครับ เราปล่อยสินเชื่อ หนึ่งหมื่น บาทต่อรายนะฮะ ดอกเบี้ย สามสิบห้า บาทต่อเดือนนะ อนุมัติไปแล้ว ห้าแสน บาท ห้าแสน บาทนะ ยังประสบปัญหาหนี้เสียค่อนข้างมาก นายวิทัยกล่าวนะครับ ก็คือโครงการที่ผ่านมานี่แหละนะครับ ได้คนละหมื่น หมื่นบาทถ้าผ่านนะ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้า นะฮะ แถม เอ่อ เรียกว่าไงเนี่ย ปลอดดอกอีกกี่เดือนนะ เดือนสองเดือนไหมฮะ จำไม่ได้นะ ทั้งนี้ผลจากมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้และการผ่อนปลนเกณฑ์การจัดชั้นลูกหนี้ทำให้คุณภาพหนี้ของธนาคารพาณิชย์ไตรมาสหนึ่งปี สองห้าหกสี่ แม้หนี้ เอ็น พี แอล จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยมาอยู่ที่ ห้าจุดสามเจ็ด แสนล้านบาทหรือ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสินเชื่อรวมนะครับ แต่สัดส่วนหนี้ที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญของความเสี่ยงด้านเครดิตนะครับ ลดลงเล็กน้อยจาก หกจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกจุดหกสอง ในไตรมาสก่อนมาอยู่ที่ หกจุดสี่หนึ่ง นะฮะ ก็คือลดลงนะฮะ ลดลงเล็กน้อยนะครับ หกจุดหกสอง เป็น หกจุดสี่หนึ่ง เปอร์เซ็นต์ หน้าหนึ่งฐานเศรษฐกิจครับ ฉบับที่ สิบ นะครับ ถึง สิบสอง มิถุนายนนะครับ ขอบคุณฐานเศรษฐกิจเขียนนะครับ เจมความอ่านนะครับ ขอบคุณครับ